สวัสดีครับผมมื้อนี้สิพามากินครับน้ำตกหมูครับ เฮ็ดจั่งใดครับ นี่ครับเราใส่น้ำน้ำเปล่าลงไปครับเราสิเฮ็ดเป็นน้ำซุปครับถ้าเป็นร้านค้าเขาจะเอาน้ำซุปจากกระดูกหมูกระดูกไก่มื้อนี้เราบ่มีครับเอ่อเราใส่รสดีลงไปครับ รสดีแล้วก็น้ำเปล่าลงไปก็เป็นน้ำซุปแล้วครับ แต่อุ่นมันร้อนเอาหมูคอหมูย่างที่เราย่างไว้ครับลงไปเลยครับ เดี๋ยวรสชาติแบบคือเข้าไปกินอยู่ร้านค้าครับเฮ็ดจั่งใดดีเนาะจั่งสิแซ่บครับมาเบิ่งครับ เฮ็ดง่ายๆครับ น้ำตกหมู น้ำตกคอหมูย่างครับนี่ นี่ครับเราได้น้ำซุปแล้วเราได้น้ำซุปแล้ว ได้น้ำซุปแล้วจากนั้นเราก็ใส่ข้อหมูย่างครับข้อหมูย่างที่เราซอยเตรียมไว้ครับ นี่ครับลงไปเลย คอหมูย่างครับน้ำตกคอหมูย่าง ด้วนมันห่อนครับ นี่ครับด้วนครับ ด้วนหมู ครับ น้ำซุปให้มันเข้ากันครับ ขนาดใบเขา ก็เทวครับขั้นตอนเขาปรุงรสชาติครับ ถ้าผู้ได้มากน้ำก็ใส่น้ำเข้าไปละลายครับ นี่แป๊บเดียวก็ได้เอาไปพักให้มันเย็นก็ปรุงรสชาตินะครับกินง่ายๆครับ ข้าวหมูย่างมันสุกมาแล้วครับนี่เห็นปะพักให้เย็นครับพักให้เย็นพักให้เย็นแล้วก็ปรุงรสชาติมันครับ ข้อหมูย่างแบบฉบับง่ายๆ มาปรุงรสชาติมันนี่พี่น้องใส่ลงไป นี่ครับเข้าไปซื้อร้านค้ามันคือแซ่บแท้เฮ็ดคือร้านค้าเขาเฮ็ดขายให้เฮากินมึงดูมันสิเป็นจั่งใด นี่ครับใส่บะกุยกูลงไป ใส่พริกป่นลงไปครับ มักเผ็ดหลายก็ใส่หลายๆ ตามด้วย คุณยายชู นี่ครับ ตามด้วยข้าวคั่วครับ มะนาวครับ มักส้มๆก็ใส่ไปจักหน่วยหนึ่ง บ่มักส้มก็จักซีกหนึ่งผมใส่ไปสองซีก น้ำปลาครับน้ำปลาจักช้อนหนึ่งพอครับโคนบัดนี้ แค่นี้ง่ายครับนี่ครับ ร้านค้าเขาเห็นคือเขากินแล้วครับ นี่เห็นบ่โอ้ยหอมพี่น้องหอมเตะหูดังทวนทวน หอมแห้งหอมแห้งเอาผักใส่บัดนี้พี่น้องผักใส่ผักผมใส่แต่ต้นหอมมันก็พอแล้วครับ นี่ต้นหอมครับ แค่นี้ครับแล้วเลยครับนี่นี่เรียบร้อยแล้วครับน้ำตกคอหมูย่าง พร้อมรับประทาน กินง่ายบ่ ซื้อเขากินก็แซ่บเฮ็ดเฮ็ดลองเบิ่งดู มามานี่ครับเสียบร้อยมากินนำกัน นี่ครับแซ่บแล้วครับผม น้ำตก คอหมูย่าง